กล้องแล้วก็ แต่ไม่มีใครมาดู ใครตามน้องมาจ๊ะ
ดีนะมีคนดู
บอกแล้วว่าสวย อะไรนะ
ไม่ไม่อยู่ใกล้ๆอย่างห่วงๆแล้ว
อยู่อยู่ห่างห่วงยงห่างห่วงอ่ะคุณลูกค้าสวยไหม สวัสดีค่ะ ไปอีกแล้ว โอ้ยสามท่านสี่ท่านสวัสดีค่ะ ไลฟ์สด Taweekit Supercenter นะคะพบกันอีกแล้วค่ะหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มาเป็นเวลาเกือบอาทิตย์นะ
ให้กดให้ให้กดให้
โอ้ยลูกค้าบอกขี้โม้นะจ๊ะไลฟ์ทุกวันวันละสามรอบนะบางวันก็สี่รอบนะคุณลูกค้าเอออย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งเบื่อกันของดีก็ต้องอยากโชว์นะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อหนูเนอะ มีคนกล้าดูหนูก็กล้าไลฟ์เอาสิ ถ้าไม่มีคนดูหนูก็ไลฟ์อยู่ดีนะจ๊ะโอ้ขอบพระคุณที่มาขอบพระคุณที่มาอะ ตามธรรมเนียมเลยแชร์ให้น้องก่อนแชร์ให้น้องก่อนเอออย่าปล่อยให้น้องหลับคาไลฟ์สดนะคุณลูกค้าขอร้องขอร้อง ช่วยสนใจสินค้าที่น้องนำเสนอหน่อยสวยมากนี่ตัวนี้คุณลูกค้าสวยมากใครชอบ กระเป๋าหนังวัวจ้ะซื้อซื้อครั้งเดียวใช้ไปตลอดเลยคุณลูกค้าไม่มีพังแน่นอนนี่หนังแท้ไม่มีหนังหนังแท้หนังจริงไม่มีของปลอมที่นี่นะจ๊ะ Taweekit Supercenter อย่าถามว่าทำไมน้องพูด เสียงดังเพราะว่ากระตุ้นให้ตัวเองตื่นพี่เคาะกระดิ่งให้หนูตื่นเลย สิบห้าท่านแล้วขอบพระคุณมากสิบห้าท่านแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยเออ มีใครอยากเล่นเกมไหมรอบนี้ไม่ได้เอาของรางวัลมาด้วยเมื่อเช้างอนท่านผู้ชม ชวนเล่นเกมไม่มีใครเล่นด้วยเลยรอบนี้เลยงอนเลยไม่เอาอะไรมาเลยสักอย่างเลยมาตัวตัวเปล่าๆเลย รอบนี้แจกเป็นบัตรพนักงาน ใครจะรับไหม เออไม่มีของเลยวันนี้ไม่มีของแจกนะเออมาชมน้องไม่เป็นไรคุณลูกค้ากระเป๋าสวยๆแบบนี้หนังวัวพิมพ์ลายของแท้จ้านี่มีอะไรส่งซ่อมได้นี่สวยมากวิบวับวิบวับใบกำลังพอดีเลยไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะจ๊ะใบนี้งานป้ายนะจ๊ะเอายังไม่ได้บอกเลยลูกค้าอยู่กับเคาน์เตอร์อะไรเนี่ยวันนี้วันนี้อยู่ที่ Guy Laroche คุณลูกค้าเครื่องหนังหนังแท้ Guy Laroche หลุยฟองเทนหลุยฟองเทนแล้วก็ฮาวนี่สามแบรนด์อยู่ด้วยกันใครชื่นชอบแบรนด์ไหนใครสนใจสนใจกระเป๋าประมาณไหนทักมาได้กระเป๋าสตางค์มีกระเป๋าหิ้วคุณสุภาพสตรีเล็กกลางใหญ่มีให้เลือกเยอะมากแต่วันนี้ขอโชว์ใบนี้ก่อนให้ใบนี้เป็นเป็นนางเอกเลยวันนี้สวยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นดำตัดขาวนี่เป็นพิมพ์ลายด้วยนะคุณลูกค้าเป็นพิมพ์ลายแบบนี้เลยใบไม่ใหญ่มากใบไม่ใหญ่มากราคาป้ายหก ห้าพันเก้าร้อยวันนี้ลดเหลือ
สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ
สี่เจ็ดสองศูนย์ค่ะใครจะรับตัวนี้นะคุณลูกค้าชมย้อนหลังน้องก็มีของ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทจ้ะนี่สีขาวตัดดำอ่ะชมต่อค่ะ มีหลายสีเนาะพี่เนาะมีดำมีดำมีชมพูมีเนื้อ ดำชมพูเนื้อเยอะมากคุณลูกค้าที่ห้าง Taweekit Supercenter ของน้องนะนี่ นี่ใครชอบตัวไหนโอ้ยขอบคุณสำหรับหนึ่งถูกใจที่กดให้นะมีใครจะกดถูกใจให้น้องอีกขอบคุณมากขอบคุณมากรออยู่สิบเจ็ดท่านใครจะแชร์ให้น้อง ใครจะแชร์ให้น้องคุณผู้ชายเปื้อนฝุ่นสวัสดีค่ะนี่กดแชร์ให้น้องหน่อยคุณลูกค้ากดแชร์ให้น้องหน่อยเออพิเศษจริงๆกับหนังแท้ มีหลายใบด้วยนี่ใครจะชอบใบนี้ อันนี้คือชมพูนะคุณลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวรอกล้องปรับแสงนิดนึงสีชมพู หนังวัวพิมพ์ลายเหมือนกันสีชมพู ทองไอสายสีทองตรงนี้นะคะคุณลูกค้า
รุ่นนี้มีสองสายนะคะเป็นเป็นสายสะพายยาวได้ด้วย
เป็นสายสะพายยาวสะพายยาวได้ด้วยแล้วก็เป็นสายสะพายแบบนี้ได้ด้วย แบบนี้เลยจ้ะนี่ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับ การถูกใจแล้วก็หัวใจนี่น่าจะเป็นหน้ามาแล้วแหละ <laughs> หน้ามาที่ไหนเนาะนี่เนาะอ่ะอ่ะคุณลูกค้าใบนี้ก็สวยนะใบนี้ก็สวยสะพายอย่างนี้ก็ได้เนาะพี่เนาะอย่างนี้ก็ได้นะ คุณพี่อมรรัตน์มาอีกแล้วนะโอ้ยยังตามกันมาอยู่นะอ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนี่มาพี่กล้าดูน้องก็กล้าไลค์น้องก็บอกแค่นี้เลย อ่ะคุณลูกค้าเป็นทรงพองๆเนาะอันนี้เป็นทรงพองๆเอ
ใช่ค่ะตัวนี้จะสามารถตั้งได้อยู่ลูกอยู่ทรง
อเป็นทรงตั้งได้วางแล้วไม่ล้มว่างั้นนะกระเป๋าใบนี้ เชื่อไหม เดี๋ยวจะลองตั้งให้ดูเนอะ นี่ไงตั้งได้ นี่แบบนี้เลยคุณลูกค้าราคา ห้าพันห้าร้อย บาทลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพันห้าร้อย บาทลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใบนี้เหลือเท่าไหร่คะ
สี่พันสี่ร้อยถ้วนค่ะ
สี่พันสี่ร้อย บาทจ้ะ สี่พันสี่ร้อย บาทกระเป๋าหนังวัวแท้ค่ะกระเป๋าหนังวัวแท้ของลูกโชว์ใบนี้ด้วย
เป็นใบรุ่นสีเดียวกันจะได้ถูก
เออนี่มีสองสีนะรุ่นนี้ลุยฟองเทนลุยฟองเทนมีขาวกับชมเอ้ยไม่ใช่ดำกับชมพูค่ะคุณลูกค้าชมพูอ่อนนะสีสีชมพูนะเนี่ยดำกับชมพูค่ะเป็นสะพายข้างเนาะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนี่ความหนาประมาณนี้นะจ๊ะลุยฟองเทนของแท้เนอะหนังแท้นะคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูข้างในมีป้ายให้ด้วยนี่นี่ ของแท้วิดวิวอะไรเนาะนี่พี่ธนาชัย เฮ้ยได้กล่องข้าวน้องเอาไปใส่อะไรคุณพี่คุณตั้มบริษัทก็ยังมานะโอ้ยนะ ขายกระเป๋าผู้หญิงอ่ะ พี่ธนชัยเอฟไปฝากภรรยาไหมคุณพี่ ได้กล่องข้าวน้องเอาไปใส่อะไรเนาะพี่ธนชัย โอเคไหมกล่องข้าวน้องอ่ะ ฮะให้ตะเกียบไปสองอันหรือเปล่าได้ตะเกียบครบหรือเปล่า เป็นห่วงเป็นห่วงเอออ่ะตัวนี้นะคุณลูกค้า สี่พันสองร้อย บาทใบนี้ พี่ธนชัยเอฟไปฝาก แฟนเด้อวันเกิดแฟนพี่วันไหน ซื้อไป สี่พันสองร้อย เหลือ สามสามหกศูนย์ ซื้อไปก่อนลดราคาอยู่พี่ สามสามหกศูนย์ ใบนี้นะ สามสามหกศูนย์ นะจ๊ะเออนี่ซื้อไปเติมความหวานให้ชีวิตคู่ พี่ธนชัยก็ถามว่ามีย่ามขายไหม มีย่ามขายไหมนะเอ้ยนะจะเอฟย่ามนะน้องขายกระเป๋าหนังอย่างดีได้ได้กล่องแพนนกวินมาหลอก อะไรกล่องแพนนกวินอะไร ได้กล่องแพนกวินมาหลอก คืออะไรไม่เข้าใจพี่ อะไรเนาะกล่องแพนกวิน เอาพี่ไม่ได้ตามที่หนูบอกเหรอน้องหยิบของให้ผิดเหรอมั้งเนี่ย ใช่ปะ หรอไม่ได้เหมือนตามที่ เอฟ วาย ที่ตามที่แคปหน้าจอหรอหรือยังไงอ่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นแบบว่า มีมีสองช่องข้างในมีช่องตรงกลางเป็นซิปให้แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็หลุยฟองเทนจ้ะหลุยฟองเทนนะคะอันนี้ราคาหกอ่า หกพันสี่ร้อยใช่ไหมพี่หกพันสี่ร้อยนะ หกพันสี่ร้อยบาทเหลือเท่าไหร่พี่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะใบนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสีดำหลุยฟองเทนโอเคอ่ะอันนี้ เออนี่ขายแล้วขายอีกนะใบนี้ จำได้ ขายแล้วขายอีกไม่ออกจักทีเออเอาเลยเดี๋ยวก็เป็นของน้องตรงนี้ ใครจะ F ไม่ F หนู F เด้อ น่ารักน่ารักแบบวัยรุ่นเขาใส่กันสะพายกันเนาะเล็กๆน่ารักหนังแท้ด้วยคุณลูกค้า
ใช่ค่ะซิปสีทองด้วย
ซิปสีทองด้วยจ้ะนี่ น่ารักมาก สะพายแล้วแบบ ช่วยเสริมช่วยเสริมให้ดูแบบ ก็หนังแท้นะคุณลูกค้าเขาก็ดูดีอยู่แล้วนะไม่ต้องบรรยายเยอะ แบบนี้เลยคุณลูกค้าใบเขาทรงกำลังพอดีเลยอ่ะเออน่ารักน่ารักหิ้วก็ได้ หิ้วก็ได้แบบนี้คุณลูกค้านี่ ใบนี้นะคุณลูกค้างานป้ายจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย เหลือ ห้าพันแปดร้อย วันนี้น้องลดให้เหลือ สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาท สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทกับใบนี้ใครจะรับนี่เป็นกระเป๋าไว้น้องแหละใส่เออหรือเด็กกว่านี้ก็ได้นะ สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทกระเป๋าหนังแท้ได้ไปก็ไปดูแลเขาดีๆนะเดี๋ยวโดนขโมยนะ วางไม่ได้เด้อวางหายได้ดิสี่หกสี่ศูนย์คุณลูกค้าอ่ะใครถูกใจคุณลูกค้าคุณสุภาพสตรีที่กำลังมองหาเป้สะพายใบเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากต้องเชียร์เป็นรุ่นนี้ ได้ดีกว่ากล่องที่ F อีก เออ ให้ของพีเจนไปแน่เลยเออทีมงานหนูนี่เนาะ เหรออย่างนั้นเลยเหรอพี่สงสัยของพีเจนกล่องพีเพนกวินนะน้องลีโอใช่ไหมน้องตัวสูงสูงผู้ชายใช่ไหม เมาส์อ่ะทีมงานหนูอ่ะ อุตส่าห์เตรียมไว้ให้เขียนชื่อไว้ให้อย่างดีเลยจะหยิบอะไรให้ลูกค้าเนี่ยอ่ะสี่หกสี่ศูนย์จากคุณลูกค้าคุณสุภาพสตรีที่ชื่นชอบกระเป๋าสะพายใบไม่ใหญ่มากน้องแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยสายเขาเล็กเนาะพี่สายเขาเล็กแล้วมันแบบ
ใช่ค่ะ
มันไม่เจ็บแล้วมันก็
ไม่เทอะทะด้วย
ใส่ใส่กับชุดไหนก็ได้มันไม่บังมันไม่บังชุดเราถ้าเป็นกระเป๋าแบบเป็นเส้นหนาๆมันก็จะแบบดูแบบไม่ใส่กับชุดคุณหนูคุณนายมันไม่เหมาะเนาะเออนี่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  เขามีข้อดีเออนะจ๊ะ ทวงกลับได้ไหมพี่พี่ธนชัย เอากล่องเพนกวินมาคืนน้องเนอะ ไหวไหมในทีมงานหนูเนี่ยเออนะแต่ละคนนะโอ้ล้มล้มล้ม พี่ธนชัยเอากล่องมาคืนน้องเลย F F กล่องแถมตะเกียบแล้วไปได้เพนกวินเนาะกล่องสีขาวใช่ไหมกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหมของพี่เจนนั่นน่ะ เอาหยอกเล่นหยอกเล่นไม่เป็นไรคุณพี่เอาไปเอาไปเออไหนๆก็เล่นเกมแล้วแล้ววันนี้แชร์ให้น้องอย่างโอแชร์แล้วรีบทวงเลยนะหนูทวงเก่งยังเรื่องเดียวนี่แหละจะแชร์คุณตั้มคุณจะแชร์ให้หนูสักรอบได้ไหมจะขอบพระคุณมากเลยถึงคุณจะเป็นสายสืบจากไหนก็เถอะนะคุณแชร์ให้หนูสักรอบได้ไหม คุณตั้มไม่เคยแชร์ให้น้องเลยนะ ไม่เคยแชร์เลยนะขอบคุณพี่อมรรัตน์ คุณผู้ชายเปิ้ลฝุ่นก็ไม่ยอมแชร์ให้น้องอะทำไมล่ะเออแชร์ไปกระจายข้อมูลทวงคุณตั้มก่อนวันนี้ คุณตั้มแชร์เดี๋ยวนี้นะคะ มีใครอีกเนี่ยเอ้ยแชร์ให้น้องหน่อยอ่ะคุณลูกค้าอันนี้สี่หกสี่ศูนย์ใครจะรับนะจ๊ะสี่หกสี่ศูนย์ใครจะรับพิมพ์มาเลย F สี่หกสี่ศูนย์ค่ะ นี่ อ่ะ ไปต่อ ขอเป็นใบเล็กๆบ้าง ขอเป็นใบนี้ ใบนี้ดีกว่า จิ๋วเลย โอ้แสงสุดยอดเลยอะมองไม่เห็นเลย จิ๋วมาก นี่ขอสักครู่นะคะ สีไม่ตรงกับของจริงเลยทำยังไงดี อันนี้ใกล้สุดแล้วคุณลูกค้า แสงกล้องมันออกหลอกนะไม่รู้ สีเนื้อเนาะพี่
ค่ะ
สีเนื้อจ้ะลุยฟรองเทนตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท ใบน่ารักน่ารักเป็นหิ้วคุณลูกค้า สี่พันเก้าร้อย บาทวันนี้น้องขาย สามเก้าสองศูนย์ ลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทใบนี้แบบคล้องแขนอย่างเดียวนะคุณลูกค้า
สายสะพายยาวด้วยนะคะ
อ๋อมีด้วยเนาะมีด้วยอ๋อมีข้างในมีสะพายให้ด้วยเออ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทเป็นลายขาวด้านข้างแบบนี้เลยจ้ะ ทำยังไงจะเห็นอ่านี่นี่ เอ๊ะกล้องเป็นอะไร แป๊บนึงหามุมก่อนคุณลูกค้านี่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบบาทจ้ะเก่าแล้ว ซิปสีทองใบเล็กใบจิ๋วใครชอบใบประมาณนี้ F มาได้ F มาได้ มีมีสีเดียว
อ่า
สามพันเก้าร้อยยี่สิบมีสองสีอ่ะเดี๋ยวน้องโชว์ให้ดู เป็นกระเป๋าวัวแท้พิมพ์ลายค่ะคุณลูกค้าเป็นกระเป๋าวัวแท้พิมพ์ลายมีชมพูกับเนื้อจ้ะแบบนี้เลยอันนี้ชมพูอันนี้สีเนื้อค่ะใครชอบตัวไหนนะคุณลูกค้าใครชอบใบไหน F มา F มา สามพันเก้าร้อยยี่สิบบาทจ้านี่เดี๋ยวหลุยฟองเทนค่ะหลุยฟองเทนค่ะนี่ ไปไปต่อเลยจ้า สีน้ำเงินก็มาจ้ะ สีน้ำเงินก็มาอันนี้เลือกตามใจเลย อย่าขายอะไรก็ขายไปเลย มีข้างทุกตัวเนาะมีมีสะพายข้างทุกตัว
ใช่ค่ะ
มีสะพายข้างทุกตัวลุยฟรองเทน
ข้อดีของเขาก็คือจะสะพายข้างได้ด้วยแล้วก็ถือได้ด้วย
เออ ทั้งสะพายทั้งถือปรับได้ชอบแบบไหนชอบสะพายพายสะพายชอบถือก็ถือนะคุณลูกค้าใบเล็กๆกำลังพอดี ใส่โทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าตังค์อะไรประมาณนี้อย่าใส่เยอะกว่านั้นนะคะ มันจะพองเกิน อ่ะคุณลูกค้าเป็นกระเป๋าหนังแท้หนังวัวแท้ตัวนี้น้องลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่ สี่พันเก้าร้อย บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่นะ สักครู่นะคะเดี๋ยวคำนวณให้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะพิมพ์ลายคุณลูกค้าพิมพ์ลายหนังแท้ทุกใบนะคุณลูกค้าหนังแท้ทุกใบใบนี้เหลือ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สามเก้าสองศูนย์ สามเก้าสองศูนย์ กระเป๋าหลุยส์ฟองเทนใครจะรับพิมพ์มา เอฟ สามเก้าสองศูนย์ ใครชอบใบนี้มีสะพายให้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ หรือใครว่าเล็กไปน้องมีใบใหญ่ขึ้นมานี่ ใบใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ ทรงสวยมากคุณลูกค้า เห็นไหมว่าเขายัดไป จริงๆไม่ยัดมันก็เป็นทรงเนาะพี่เนาะเออกระเป๋าหนังก็เป็นแบบนี้เนาะ อืมเขาจะเป็นทรงของเขาอยู่อย่างนี้แหละ ต้องยัดอะไรเยอะมันอยู่ทรงเลยหนัง สวยนะเนี่ย ราคาป้ายอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทค่ะ หกพันสามร้อย บาทมีสายสะพายให้วันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกพันสามร้อย บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครจะรับนะคุณลูกค้าที่ที่นี่ หกพันสามร้อย หกพันสามร้อย ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นแบบนี้นะ เหลือ ห้าพันสี่สิบ บาท ห้าศูนย์สี่ศูนย์ คุณลูกค้าใบนี้ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ใครจะรับ สวยน้องบอกแล้วสวยสวยทุกใบ สวยทุกใบ ทวีกิจ กำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยเออเล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวขอเข้ากล้องหน่อยนะงั้น ไหนดูซิเป็นยังไง แล้วยังไงต่อเชื่อมต่อไม่สำเร็จคืออะไร ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เชื่อมต่อไม่สำเร็จจ้ะแอดมิน พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเชิญเข้ากล้องแปลว่าอะไรอ่ะแอดมินคนไหนดูพี่ลุงวันนี้ ทักมาหน่อย อธิบายด้วยบอกด้วยคืออะไรอ่ะตั้งแต่เมื่อวานละมีคนเชิญเข้ากล้อง คือเขาจะมาเข้ากล้องเราใช่ไหมยังไงเนาะ แอดมินคนไหนชมพี่ลุงอยู่วันนี้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะเชิญเข้ากล้องคืออะไรเนี่ย มาเคลียร์กับพี่หน่อยอ่ะคุณลูกค้าใครจะรับไปไหนนี่มีแม่มีลูกชอบเล็ก F เล็กชอบใหญ่ F ใหญ่กระเป๋าหนังวัวแท้จ้ะทนทานนานมาก F ไปแล้วจบใช้ใช้คุ้มถ้าไม่เบื่อนะ ถ้าเบื่อก็มาซื้ออีกนะ แค่นี้แหละคุณลูกค้าเออ ผู้หญิงก็เป็นประมาณนี้ไงพี่เปิดมาให้น้อง
ใช้งานไปเลยใช้
เออพี่พี่เปิดมาพี่พี่พี่ต้องแก้สุดเลยนะ เอ๊ขอเป็นอีกใบหนึ่ง
อันนี้ใส่กับชุดผ้าไหมได้เลย
อ่าทำไมล่ะพี่
ขนาดเล็กไงถือออกมา
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ออกแนวใส่
เรียบหรูดูด
เรียบีรู้และดูดีเออดิ ไม่ไม่มีสายสะพายนะพี่มีไหมมีเหมือนกันนะอ๋อเป็นกระเป๋า เขาเป็นหิ้วเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ ใครที่ชอบใส่ผ้าไหมเอฟไปนี่ไป นี่ลุยฟองเทนนี่กระเป๋าแพงกว่าผ้าไหมมั้ง อ้าวนะจ๊ะทั้งชุดนี่นะยี่ห้ออะไรอ๋อขอบคุณสำหรับคำถามแม่ เกือบจะไม่ถามแล้วนะสวัสดีค่ะคุณสำรวยค่ะคุณสำรวยขอบพระคุณสำหรับคำถามนะจ๊ะหลุยฟองเทนคุณพี่หลุยฟองเทนชอบไหมชอบไหมเสื้อสีชมพูกี่บาท ตัวนี้ใช่ไหมพี่ สิบบาท สิบบาทพอ เอ้ยนะคุณพี่สำรวยค่ะยี่ห้อหลุยฟองเทนน้องมีหลายยี่ห้อนะมี Guy Laroche ก็มีหลุยฟองเทน ฮาวก็มีคุณพี่ที่ห้าง Taweekit Supercenter จากคุณพี่เออดิพี่ชนะจะแกล้งถามเกี่ยวกับกระเป๋ากระเป๋าให้น้องสักคำถามหนึ่งก็ไม่ได้นะขอบคุณคุณพี่สำรวยนะจ๊ะนี่หลุยฟองเทน Guy Laroche ฮาวลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะรุ่นที่ห้าง Taweekit Supercenter ชื่นชอบไปไหนยังไงยังไงสอบถามมาได้นะจ๊ะสอบถามมาได้เออทางช่องทาง inbox ก็ได้นะคุณลูกค้าใบนี้ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทลดกี่
ลดแล้วเหลือสามพันเก้าร้อยยี่สิบ
สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะจ๊ะใบนี้คุณพี่สำรวยค่ะนี่ น้องอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคุณพี่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ สวยมาก กระเป๋าหนังวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์น้องรับรองของแท้ไม่มีของกรอบนะจ๊ะของน้องเป็นห้างสรรพสินค้า Taweekit Supercenter ห้างท้องถิ่นไทยนะคะเออคนไทยทำเองเย่ใครอยากได้
สโลแกนสโลแกน
แบบไหนนะคุณลูกค้ามา อยากมาเที่ยวแวะมาชมมาเลย จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ใกล้สนามไอโมบะไม่ใช่สนามช้างเนาะเออแวะมาแวะมานะจ๊ะคุณพี่สำรวยค่ะนี่โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ทุกแบบ
นี่อะไรที่ช่วง
อ่ะไม่มีแล้วนะคุณลูกค้าที่ที่ที่โชว์นั่นคือรุ่นเข้าตาคัดให้แล้วเออประมาณนี้ประมาณนี้ย้ำจ้ะ เครื่องเครื่องเอ่อเครื่องหนังนะจ๊ะมีเข็มขัดด้วยนะพี่เข็มขัดก็มี นะจ๊ะเข็มขัด
จะเป็นเข็มขัดกีฬาโร
เข็มขัด Guy Laroche ก็ลดไหมพี่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เข็มขัดก็ลดนะคุณลูกค้าเข็มขัด Guy Laroche ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระเป๋าสตางค์สุภาพบุรุษนะจ๊ะเป็นที่นิยมมากเนาะ Guy Laroche นะลูกค้าค่อนข้างจะนิยมใช้ใครอยากได้จริงๆยังไงสอบถามมาได้เออประมาณนี้ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ทัก inbox ไปก็ได้เดี๋ยวแอดมินดูแลต่อให้นะคะสำหรับวันนี้ คงต้องลาไปก่อนนะคุณลูกค้าเดี๋ยววันไหนมีเวลาเดี๋ยวแวะมาใหม่เคาน์เตอร์ Guy Laroche นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ ก้าวได้ รอบเย็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใครรอ F ชมน้องเนอะ